สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผม เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้กลับมาเปิดเดินรถโดยสารระหว่างประเทศนะครับ ระหว่างสถานีหนองคาย ไปยังสถานีท่านาแล้งของสปป.ลาวนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ที่การรถไฟได้งดให้บริการขบวนโดยสารระหว่างประเทศไป ก็เนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด-19 นะครับ ก็เลยทำให้ขบวนนี้ถูกงดไป แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาเปิดให้บริการแล้วนะครับ โดยอัตราค่าโดยสารท่านละ 20 บาทนะครับผม โดยจะให้บริการเที่ยวไปและเที่ยวกลับทั้งหมดวันละ 4 เที่ยวนะครับต่อวัน โดยเที่ยวไปนะครับจะมี 2 ขบวนนะครับผม ขบวนแรกเป็นขบวน 481 นะครับ ออกจากหนองคายเวลา 7 โมงครึ่งนะครับ ถึงสถานีท่านาแล้ง 7 โมง 45 นะครับ และเที่ยวที่ 2 ก็คือขบวน 483 นะครับ ออกจากหนองคายบ่าย 2:45 นะครับ ถึงท่านาแล้งบ่าย 3 ตรง ในส่วนของเที่ยวกลับนะครับ ก็จะมี 2 ขบวนเหมือนกันนะครับ ขบวนแรกขบวน 482 นะครับ ออกจากท่านาแล้ง 10 โมงตรง ถึงสถานีหนองคาย 10 โมง 15 นะครับ และขบวนที่ 2 ขบวน 484 ออกจากสถานีท่านาแล้งเวลา 17.30 น. ถึงสถานีหนองคายเวลา 17.45 น. ครับ โดยในการผ่านด่านนะครับ ก็จะมีด่านตรวจคนเข้าเมืองมาตั้งในบริเวณสถานีรถไฟเลยนะครับ ก็จะสะดวกมาก เพียงเพื่อนๆเดินลงจากขบวนรถแล้วก็มองไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีป้อมของด่านตรวจคนเข้าเมืองของจังหวัดหนองคายนะครับ ตั้งอยู่ เพื่อนๆก็ยื่นเอกสารยื่นพาสปอร์ตบริเวณนี้ แล้วก็เดินผ่านมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะมีจุดที่รถไฟสำหรับโดยสารระหว่างประเทศเนี่ยจอดรอรับเพื่อนๆอยู่ที่ปลายทางออกนะครับ เพื่อนๆก็สามารถขึ้นรถได้เลย ในกรณีที่เพื่อนๆอยากข้ามฝั่งไปที่สปป.ลาว แล้วก็ไปนั่งรถไฟลาวจีนนะครับ ก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆนั่งขบวนที่ 25 นะครับ ขบวนอีสานมรรคานะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางหนองคาย ขบวนนี้ก็จะมาถึงสถานีหนองคายเวลา 6 โมงเช้านะครับ 6 โมง 25 นาทีนะครับผม ซึ่งก็จะมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งให้ได้เตรียมตัวเตรียมเสบียงในการเดินทางข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางของรถไฟลาวจีนนะครับ เพื่อนๆก็ลองวางแผนดูนะครับว่าจะไปขบวนไหนนะครับผม แต่ถ้าให้แนะนำถ้าเพื่อนๆมาจากกรุงเทพมาขบวนที่ 25 อีสานมรรคานะครับ แล้วก็นั่งรถไฟข้ามระหว่างประเทศนะ ก็อยากแนะนำขบวน EMU ขบวน C92 นะครับ ซึ่งขบวนนี้จะออกจากเวียงจันทน์เวลา 9 โมง 20 นะครับ ถึงวังเวียง 10 โมง 15 แล้วก็ถึงหลวงพระบาง 11 โมง 13 นาทีนะครับ ซึ่งขบวนนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆมีเวลาในการเดินทางจากสถานีท่านาแล้งนะครับ ไปยังสถานีรถไฟ นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องมีการต่อรถไปยังสถานีนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ในส่วนของตั๋วนะครับ ทางเพจ Laos China Railway นะครับผม รถไฟลาวจีนนะครับ ก็จะมีการอัปเดตตารางที่นั่งนะครับที่ยังว่างอยู่นะครับในแต่ละวันนะครับ ว่าขบวนไหนมีที่นั่งว่างอยู่หรือเปล่านะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ วันนี้วันที่ 16 กันยานะครับ ก็จะมีแจ้งว่าวันที่ 17 วันที่ 18 เนี่ย เหลือที่นั่งว่างอยู่กี่ที่นะครับ อย่างเช่นขบวนที่แนะนำไปก็จะเป็นขบวน C92 นะครับ นครหลวงเวียงจันทน์หลวงพระบางเนี่ย ก็จะเห็นว่าตั๋วที่นั่งชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 นะครับ ก็ยังมีเป็นร้อยที่อยู่นะครับ เป็นร้อยที่อยู่ แล้วก็ชั้นธุรกิจมี 2 ที่นะครับ ก็ถ้าไม่ตรงกับช่วงวันหยุดยาวของไทยที่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะๆ เหมือนช่วงแรกๆ นะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีตั๋ว น่าจะ walk in มีตั๋ว อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับว่าน่าจะยังพอมีตั๋วให้ไปซื้อที่หน้างานได้ ส่วนรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ของเพจรถไฟลาวจีนไว้ให้ที่ตรงคำอธิบายนะครับ เพื่อนๆ ก็สามารถเข้าไปเช็คในแต่ละวันได้นะครับ ก็ขอฝากรถไฟโดยสารระหว่างประเทศนะครับ ไว้เป็นอีกตัวเลือกในการเดินทางข้ามไปยัง สปป.ลาวนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางในการติดตามทาง Facebook Page JB Railfan นะครับ ซึ่งจะมีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับรถไฟทั่วโลกนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ